สวัสดีครับพบกับช่างเจกันอีกแล้วนะครับพบกับช่างเจก็จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับงานซ่อมบำรุงรักษาระบบแอร์ โตโยต้า Vios ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสาม นะครับ อันนี้เป็นรถของคุณอ้ำนะครับ ใครใช้ Vios นะครับ สองพันแปด ถึง สองพันสิบสาม นะครับ หรือว่าที่ช่างเรียกว่า Vios Gen สอง น้ำยาแอร์ขาด ผ่านการเติมมาแล้วนะครับ เติมน้ำยาแอร์มาแล้วนะครับ อยู่ได้ ไม่ถึงสองปี รั่วนะครับ รั่ว รั่วแน่นอนครับ รั่วเล็ก รั่วน้อย รั่วแน่นอนนะครับ อ่า ไม่เรียกว่าไอ้แบบนี้ไม่เรียกว่าซึมแล้วนะครับ อยู่ไม่ถึงสองปีนะถ้าซึมนะครับคำพูดเราเนี่ยคำว่าซึมเนี่ยมันต้องออกแบบ เล็กมากๆ น้อยมากๆนะครับ อ่า ถ้าอยู่สักสามปีห้าปีเติมสักครั้งหนึ่งเนี่ย อันนี้ ไม่ค่อยน่าห่วง พวกนั้นอาจจะออกจากซีลนะครับ พวกซีลที่เป็นยางนะครับ พวกซีลที่เป็นยางเนี่ยมัน สักสามปีห้าปีไปแล้วเนี่ยมันมีโอกาสแข็งตัว อ่า มันกักแรงดันไม่ได้เพราะมันไม่นิ่มมันไม่ได้นิ่มแล้วไง มันกักแรงดันไม่ได้ มันก็เล็ดลอดออกไปณช่วงเวลาตอนนั้นอากาศอาจจะร้อนนะครับ เมื่ออากาศร้อนแรงดันของระบบแอร์มันก็จะสูง ก็ดันออกไป ซึ่งเป็นเรื่องที่ มีโอกาสได้พบได้เจอกันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเติมแล้วใช้งานตามปกติเนี่ยอยู่ไม่ถึงสองปีเนี่ยรั่วแน่นอน อ่า ทุกๆการรั่วนะครับ ทุกๆการออกของน้ำยาแอร์ จะนำพาน้ำมันคอมเพรสเซอร์ออกไปด้วย น้ำมันคอมเพรสเซอร์ไม่ได้อยู่แค่ในคอมเพรสเซอร์ แต่มันวนอยู่ในระบบทั้งหมด ในแอร์รถยนต์นะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์จะวนทั้งระบบ น้ำมันคอมเพรสเซอร์ไม่ได้เลี้ยงแค่คอมเพรสเซอร์ แต่จะต้องไปเลี้ยง expansion valve ด้วยนะครับ ต้องไปเลี้ยงซีล O-ring ด้วยเพื่อไม่ให้มันแข็ง นะครับ ถ้าซีลมันไม่มีน้ำมันเลี้ยงไม่เรียกว่าไม่ได้เคลือบนะครับ ไม่ได้เคลือบอะไรมาเลยเนี่ย มันจะแข็งตัวไวนะครับ และมันก็จะรั่วไวนะครับ ดังนั้นเขาออกแบบระบบแอร์รถยนต์มานะครับ เพื่อให้ทั้งน้ำมันทั้งน้ำยามันวนไปด้วยกันนะครับ ถ้าน้ำยามันรั่วน้ำมันก็ออกไปด้วยนะครับ ก็คิดง่ายๆแค่นั้นแหละนะครับ อ่า มันจะเติมน้ำยาแอร์ได้ไม่เกินสามรอบ สามครั้งนะครับ สามครั้งสามรอบเนี่ย คือถ้ารู้สึกว่าโอ๊ยแอร์เริ่มไม่เย็นแอร์ไม่เย็นแล้วน้ำยามันจะหายต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่า ในการออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มัน มันไม่ มันไม่มากนะ มัน มัน มันไม่มาก แต่ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามรอบนี่มันก็เยอะอยู่นะ <laughs> นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามรอบนี่ก็เยอะอยู่นะครับ ดังนั้นถ้าเติมน้ำยาบ่อยๆ มีโอกาสที่น้ำมันคอมเพรสเซอร์มันจะขาดสูง เมื่อน้ำมันคอมเพรสเซอร์ขาดแน่นอนครับ คอมเพรสเซอร์ท่านก็จะพังนะครับ ไม่ใช่ว่าแอร์ไม่เย็นเอะอะเติมน้ำยาเติมน้ำยาพังกันมานักต่อนักแล้วนะครับ ใครใช้ Vios Gen สอง นะครับ แล้วมี แนวโน้มอย่างที่ช่างเจบอกคือเติมน้ำยาแอร์ไม่ถึงสองปีฉันต้องไปเติมอีกแล้วเนี่ย ให้รีบเข้าร้านไปพูดคุยกับช่างเช็คทางระบบนะครับผมแนะนำว่าให้เช็คทางระบบผมพูดบ่อยมากนะครับรถตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับ ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันมันเป็นรถเทคโนโลยีนะครับเป็นรถเทคโนโลยีที่ มีเกี่ยวกับการรักโลกนะครับเข้ามาเกี่ยวพันดังนั้นปริมาณน้ำมันคอมเพรสเซอร์มันจะใช้น้อยลง ปริมาณน้ำยาแอร์จะใช้น้อยลงนะครับเพราะพวกนี้อย่างน้ำยาน้ำยาแอร์เนี่ยมันมีผลต่อโลกร้อนนะครับมันเป็น เอช ซี เอฟ ซี นะครับส่วนน้ำมันคอมเพรสเซอร์ก็ เป็น synthetic นะครับเป็นน้ำมันทางวิทยาศาสตร์เป็นเคมีนะครับอ่าใช้มากก็ไม่ดีนะการไปกำจัดทิ้งเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากและลำบากนะดังนั้น ทางที่จะทำได้คือ ลดนะลดการใช้ให้มันน้อยลงนะครับจะสังเกตรถรุ่นใหม่ๆอ่ะถ้าช่างที่มีสเปคอาจจะรู้เลยว่าน้ำมันคอมรถรุ่นใหม่ๆจะน้อยลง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 นะครับ อ่ะ มาดูกันว่า แอร์ไม่เย็นจะซ่อมอะไรยังไงนะครับรั่วตรงไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะเหมือนเดิมนะครับก็มาดูกันก่อนนะครับว่ารถนั้นวิ่งกี่กิโลแล้วนะครับแนวโน้มอะไรจะไปทางไหน รถวิ่งมาหนึ่งแสนหกหมื่น เจ็ดพันหกร้อยห้ากิโลเมตรนะครับ อ่ะวิ่งมาแสนหกนะครับ ระยะเสื่อมสภาพของระบบแอร์รถยนต์นะครับมันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ชุดคลัตช์คอมเพรสเซอร์นะครับ พัดลม blower พัดลมหม้อน้ำนะครับพวกนี้อายุเฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรแต่ไม่ได้หมายความว่า หนึ่งแสน ปุ๊บมันเสียทันทีทันใดนะครับ อ่ามันมี rate ของมันอยู่นะครับอ่าอาจจะยังไม่ได้เสียนะครับแต่เราคือเราต้องมาดูเลขก่อนไงว่า แนวโน้มมันจะไปทางไหนอ่ะพอเปิดปุ๊บอ่าเปิดพัดลมโอ้โหกลิ่นตีจมูกแบบนี้นะครับถ้าช่างที่อยู่คุ้นเคยกันเนี่ย กับระบบแอร์ก็จะรู้เลยว่าฮึมฮึมฮึมแบบนี้แนวโน้มตู้รั่วนะครับให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมาจากตัว Expansion Valve นะครับเพราะว่ามันอาจจะไหลลงมาน้ำมันคงน้ำมันคอมมันไหลมาผสมกับน้ำกลิ่นมันเลยฉุนตีจมูกอยู่นะครับ อ่ะก็ต้อง ทำงานตามขั้นตอนตามกรรมวิธี โจทย์นะครับทำให้ดีใช้ให้นานเพราะว่าจะเดินทางไกล อ่ะจากที่เราเห็นเลขไมล์กันแล้วนะครับเราเห็นเลขไมล์แล้วเนาะแสนหกนะครับ แล้วก็ประเมินนะครับจากกลิ่นที่มันออกมาตามลมก็ประมาณว่าตู้นะครับ คาดว่าตู้น่าจะไปแล้วนะครับหรือไม่ก็ ตรงข้อต่อ Expansion Valve อาจจะมีการรั่วนะครับน้ำมงน้ำมันอาจจะเข้าไปผสมกับตัวน้ำทำให้เราได้กลิ่นนะครับก็คือมีสองปัจจัยนะครับทางฝั่งนั้น แต่นะครับเราก็จะมาทำการถอดแผงคอนเดนเซอร์ถอดคอมเพรสเซอร์ หลายคนอ้าวถอดทำไมช่างนะไหนว่าตู้รั่ววาล์วรั่วอ่ะทำไมไม่ไปทำตรงนู้นทำไมมาถอดแผงถอดเผิงถอดคอมทำไม ระบบนะครับระบบนะครับท่องไว้นะครับระบบระบบนะครับมันคือระบบปรับอากาศ มันทำงานหลายชิ้น นะครับทำงานหลายๆชิ้นถ้าเราเปลี่ยนตู้นะครับถ้ามัน ลด หกหมื่นโลอย่างเงี้ยอาจจะเปลี่ยนแค่ตู้อย่างเดียวเลยก็ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะไอ้น้ำมันน้ำมันเนี่ยอาจจะไม่ได้เสื่อมอะไรมากนะครับ เดองเดเออร์ก็อาจจะไม่มีปัญหากองเกิงมันอาจจะไม่ได้ตรงไม่ได้ตันอะไร นะแต่รถมันแสนโลแล้วไงนะครับขึ้นหลักแสนน่ะนะครับ เราก็ต้องตรวจเช็คนะครับ เพื่อให้ระบบนะครับมันทำงานได้ firm ได้สมบูรณ์ได้เต็มกำลังของมัน ไม่ใช่ว่า อ๋อก็ตู้รั่วเปลี่ยนตู้ไม่ได้เช็คเลขไมล์ไม่ได้เช็คกายภาพเลยนะครับ อ่า นั่นแหละนะครับถึงซ่อมกันไม่จบไม่สิ้นนะครับ อันนี้เรารู้แล้วว่าโอเคฐานมันน่าจะเป็นทางตู้แหละแต่ทีนี้ สภาพแผงเป็นยังไงอะสภาพแผงด้านในน้ำมันแห้งหรือเปล่านะ อ่าไดเออร์มันซับน้ำมันไปหมดแล้วหรือยังนะเพราะว่ารถหลักแสนละไดเออร์ไม่ได้ปงไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับไม่ได้ล้างไม่ได้ไล่นะครับไม่ได้ชดเชยน้ำมันนะหน้าคงหน้าคลัตช์มันแตกหรือยังนะน้ำมันคงน้ำมันคอมอะไรพวกนี้ อ่านี่ช่างเจก็ทำการถอดคอมเพรสเซอร์นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ารถเป็นโมเดล ปีศูนย์แปดถึงสองพันสิบสามนะครับอันนี้ผลิตนะครับปีสิบสองนะครับอ่า ก็อย่างที่ช่างเจบอกแหละนะของมันมีอายุ ไปแล้วนะครับแตกไปแล้วหนึ่งใบนะครับ แตกไปแล้วหนึ่งใบ มีการลื่นนะครับมันร้อนมันร้อนมันลื่นนะครับ ก็แรงบิดมันก็มีนะแรงบิดก็เป็นการกระทำนะการกระชากทำให้ ตัวเนี้ยมันแตกนะครับ อายุการใช้งานเฉลี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรก็ให้เห็นเห็นนะครับว่ามันแตก ก็เดี๋ยวจะไปลองหาดูนะว่า มันจะมีตัวฝาไหมเราเอาไปปรับลงปรับเรียบนะใส่ให้ลูกค้าถ้ามีนะถ้าไม่มีก็งานเข้าละ อ่าต่อมานี้เป็นในส่วนของแผงคอนเดนเซอร์นะเดี๋ยวเราทำการถอดตัวไดเออร์ออกมาดูกัน ตอนนี้ช่างเจก็ทำการถอดตัวกรองนะครับถอดตัวไดเออร์ออกมาครับก็จะเห็นว่านี่นะครับการสึกหรอของคอมเพรสเซอร์นะครับระยิบระยับอยู่นี่นะครับ เห็นไหม นี่เป็นตัวกรองก็จะเห็นว่าตัว ดำๆนะครับที่เป็นเส้นๆดำๆนะครับไอ้พวกนี้ก็จะเป็น แผ่นเพจนะครับแผ่นเพจของไม่ใช่แผ่นเพจดิปะเก็นนะครับเป็นปะเก็นภายในเพราะว่าคอมมันเป็น อ่าพวกตระกูล สิบ เอส นะครับมันจะเป็นแบบปะเก็นนะครับ อารมณ์เหมือนฝาสูบอะนะครับอ่าปะเก็นมันเริ่มร่อนนะครับเพราะว่ามันร้อนนะครับคอมมันร้อน อ่ะนี่เราทำการลงน้ำยาล้างภายนอกนะครับ หลังจากที่เราทำการล้างภายในเสร็จเรียบร้อยนะครับ ล้างภายในไม่ได้ถ่ายคลิปนะ เพราะว่ามันใช้น้ำยาในการอัดเนาะ ถ้าเราผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย น้ำยามันกระเด็นเข้าตัวค่อนข้างอันตราย อ่ะล้างให้เห็นๆนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง อ่านี่เราทำการล้างแผงนะครับ เอาแผงมาตากนะครับ ก็ใกล้แห้งแล้ว เดี๋ยวทำการติดตั้งตัวไดเออร์นะครับ เบิกจากเดนโซ่อีกเช่นกันนะครับ ของทุกอย่างจะเบิกจากเดนโซ่ทั้งหมดเลยในโตโยต้านะครับ มาในส่วนของคอมพิวเตอร์เราก็จะกรอกตัว หนึ่งสี่หนึ่ง บี นะครับ เพื่อทำการปั่นล้างนะครับ เอาน้ำมันออกให้ได้มากที่สุด มันออกไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ว่าออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ตัวนี้คอมนะครับ มีการติดนะครับ มีการติดมานะครับนี่ มีบางจังหวะที่มันติดนะ เห็นไหม หมุนไม่ได้นะครับ เนี่ย ถ้าเราไม่เช็คเนี่ย นะครับ ถ้าเราไม่เช็คก็จะมีปัญหาตามมาได้ เห็นไหม เพราะว่าการที่หน้าคลัตช์มันแตกมันเกิดแรงกระชากไง อ่า สันนิษฐานเบื้องต้นนะ มันก็มีการติดของคอมอ่ะ คือมันแตกแล้ว แต่ว่าตัวคอมมันไม่หมุนไง มันเกิดการกระชากอ่ะ ไอ้ตัวนี้ก็เลยแตกนะครับ เช้านี้ครับทำการโทรแจ้งคุณอ้ำนะครับ เกี่ยวกับอ่าตัวชุดคลัตช์นะครับ ว่ามันมีการแตกไปแล้วนะครับ หนึ่งใบนะครับ มันเป็นสามแฉกนะครับ เป็นสามแฉก อ่า แตกไปแล้วหนึ่งใบนะครับ อนาคตเดี๋ยวก็จะตามมานะครับ อีกสองใบนี้ จะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ไปก่อนก็แล้วแต่ดุลพินิจนะ เพราะว่าเปลี่ยนก็หลายพันบาทอยู่เหมือนกัน คุณอ้ำก็ให้ใช้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้า อ่ามันเสียนะค่อยเปลี่ยนทีหลัง ตัวนี้เปลี่ยนไม่ยากนะครับ เปลี่ยนคารถได้ เพราะว่าอ่าการ ซ่อมครั้งนี้นะครับ มันไล่น้ำมันใหม่ทั้งระบบอยู่แล้วนะครับ มันไม่ มันไล่น้ำมันใหม่ทั้งระบบอยู่แล้ว ไม่ต้องแกะคอมออกมาอ่า ตวงวัดน้ำมันอะไรนะครับ อ่างั้นเลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนตัวชุดคลัตช์ภายในอนาคตนะ อันนี้ติดตั้งท่อนะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะครับ นี่ใส่ ยู วี ลงไปแล้วนะครับ จะเห็นเขียวนะครับ เกิดว่าช่างเจทำงานผิดพลาดนะครับ ประกอบไม่แน่นมีการรั่วซึมอะไรอย่างเงี้ย เราจะ ตรวจสอบได้เลยว่าโอ้โหเขียวอีขึ้นมาแบบนี้อ่านะขันน็อตไม่แน่นเอยโอริงปิ้นเอยหรือว่าเกิดการรั่วซึมนะ มันจะสรุปได้ง่ายนะครับ อ่านี่ประกอบด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ คอมเคิมท่อเทอร์ใส่ครบนะครับ อ่าหมุดพวกนี้ช่างเจเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ตัวด้านหน้าหกตัว เพราะว่ามันแตกมันกรอบนะครับ แล้วก็ไม่ตรงด้วย นี่ใส่ตรงเลยนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวไปทำการถอดตู้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวออกไปซื้อนะครับ ตัวข้อต่อตัวนี้ให้นะ ต่อมาด้านในเราจะทำการยกคอนโซลนะครับ ค่อยๆถอด ค่อยๆแกะนะครับ ตอนนี้มีการติดเกจมาเนาะ อาจจะวัดอุณหภูมิน้ำแหละนะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ดูแล้ว พื้นๆนะ งานพวกนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะ Vios สองพันเจ็ด อันนี้ทำการถอดฝาคอนโซลเรียบร้อย ต่อไปก็จะทำการถอดชุด Cooling Unit นะครับ ทั้งยวงนี้ออกมา เพื่อนำไปล้างนะครับ เอาตู้เอาเตอร์ออกมาเช็ค ตอนนี้ช่างเจก็ทำการถอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็เนี่ยมีริ้วรอยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเคยแกะมาหรือเปล่านะ แต่มันมีริ้วรอยมา แล้วก็บางอย่างมันดูเหมือนมีการแกะมาแล้ว นี่ออกทีละนิดทีละนิดนะครับมาเราก็จะเห็นสภาพตู้แล้วนะครับ <laughs> ไม่รอดแล้วครับแบบนี้ เป็นขลุยเลยนะครับ อ่านี่เปิดฝานะครับ เปิดฝาถาดออกมาครับ ก็จะเจอ นี่เลยนะครับร่องรอยการล้างตู้ น้ำยาตกค้าง เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย อ่ามันแผลบอยู่นี่อ่าไอ้น้ำมันนะครับ มันแผลบเลย ขอบข้างนี่นะครับ มันแผลบเลย ไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรแล้วนะครับ เปลี่ยนโลด อันนี้เราก็ไปเบิกตู้แอร์มานะครับ ก็เดี๋ยวจะรีบติดตั้งเลย เพราะว่าไปรอเนาะไปรอสต็อกเขาเลยทำให้เวลางานเรานั้นช้าลงนะครับ เขียนวันที่รับประกันเรียบร้อย ยี่สิบเจ็ด เดือน หก ปี หกเจ็ด รับประกัน สอง ปีนะครับ พี เจ แอร์ รถยนต์ เซ็นเซอร์นะครับก็ติดตั้งตรงตามสเปคนะครับ ตามรอยเดิมเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำการประกอบเลยนะครับ รีบด่วน อันนี้ประกอบตัวชุด Cooling Unit นะครับ เข้าที่เข้าทางแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำการล้างด้วยสเปรย์โฟมอีกทีหนึ่งนะครับ ล้างสเปรย์โฟม อ่ะอันนี้ก็จะมีริ้วรอยนะครับ เป็นจุดที่เลี่ยงค่อนข้างยากนะครับ เวลารื้อพวกนี้นี่ ถ้ามีริ้วรอยก็คือรื้อรื้อแน่นอนนะครับ อ่า เพราะว่ามันจะติดตัวเงี้ยงตัวนี้ ขยับนิดนึงก็โดนแล้วนะ นี่เห็นไหม ซึ่งมันเป็นจุดที่เลี่ยงยากนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลกับการใช้งานอะไรนะครับ และอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> เพราะว่าช่างเจปิดนะครับ ปิดช่องลมหน้ารถนะครับ เพราะว่าของลูกค้านั้นมาเป็นขี้ดินเลยนะครับ อ่า มาเป็นขี้ดินเลยที่ blower นะ อ่า ก็คิดว่าน่าจะเปิดช่องลมทิ้งไว้หรือมือไปโดนอะไรอย่างเงี้ย คงไม่ได้ใช้ช่องลมหน้ารถอยู่แล้วนะครับ รถวิ่งในเมืองเนาะ อ่า แต่ถ้าเวลานอนในรถนะครับ ก็ลดกระจกนะครับ ลงสักหน่อยหนึ่งนะ ก็จะทำให้ อ่า เรานอนในรถได้ แต่ถ้าไม่ได้นอนในรถนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าการนอนในรถนะครับ เวลารถมันจอดนิ่งๆนะ จอดนิ่งๆเฉยๆนะครับ จอดนอนในรถเป็นชั่วโมงเนี่ย ไอเสียนะครับ ไอเสียด้านหลังนะ มันจะเข้าจากช่องระบายอากาศด้านหลัง ในรถมันจะมีช่องระบายอากาศอยู่สามนะครับ สามตัวก็คือ ไอตัวนี้ด้วย อันนี้คือเอาไว้ดึงลมหน้ารถเข้าเนาะ แล้วระบายอากาศด้วย อีกสองอันก็อยู่ที่ซุ้มล้อนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ดังนั้นปิดตัวนี้ไป ไอ้ด้านหลังก็ยังอยู่นะครับ ไอ้ด้านหลังก็อยู่ ไอ้ตัวหลังทำหน้าที่เป็นตัวลดแรงดันนะครับ เวลาเราปิดเปิดประตู แล้วก็เป็น ช่องระบายอากาศด้วยไปในตัวนะครับดังนั้นสบายใจได้ปิดตรงนี้ยังไงอากาศก็มีในรถนะครับ แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทเวลาเรานอนเราจะเปิดใช้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ไงเมื่อเราเปิดใช้ไม่ได้แต่ไอเสียมันเข้าจากด้านหลังได้ไงนะครับ แต่ถึงเราเปิดมันก็เข้านะไอเสียแต่แค่ว่ามันมันดึงอากาศเข้าได้เท่านั้นเอง มาก็จะทำการตวงน้ำมันนะครับน้ำมันก็ใช้ตรงเบอร์นะครับ เป็นนี่ โอ แปด นะครับสำหรับตัว Vios ของใหม่นะครับน้ำมันของใหม่เดี๋ยวจะทำการเปิดฝานะครับแล้วก็ตวงลงไปนะครับ อ่านี่ทำการลงสเปรย์โฟมนะครับเพื่อทำการชะล้างฝุ่นนะครับแล้วก็พวกคราบสกปรกต่างๆนะ รอมันละลายนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปทำการ vacuum นะครับแล้วก็เติมน้ำมันคอม อ่าตอนนี้เราทำการประกอบ คอนโซลนะครับเรียบร้อยใส่ฟิลเตอร์เรียบร้อยก็เดี๋ยวจะไปทำการ เติมน้ำยาแอร์นะเพราะว่าเราระหว่างประกอบทำการ vacuum ไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบนี่ด้วยนะครับว่า set up ระบบแล้วนะครับอุณหภูมินะครับจะลงไหมตอนนี้ในห้องโดยสารนะครับมีอุณหภูมิร้อนที่ประมาณ สามสิบสองจุดสี่ น้ำนะครับร้อนที่ สามสิบสามจุดสี่ นะครับ น้ำร้อนที่ สามสิบสามจุดสี่ เพราะว่าเอาน้ำนะครับเพิ่งไปวางจาก ตั้งไว้ตรงนี้อยู่นะเอามาใส่น้ำเลยร้อนกว่านะครับ อ่านี่ก็ vacuum นะครับ vacuum ไปที่ทางแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะลบ สามสิบเอ็ดจุดแปดจุดเจ็ด นิ้วประหลอดแล้วนะครับ คือ vac ทิ้งไว้เนาะไม่ได้ดูอะไรหรอกนะ นู่นเลยหล่นลงไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ไมครอนนู่นเลยนะครับเกินไปเยอะฮะ vac ต่ำๆไปเลยนะครับ คือประกอบเนาะไม่ได้ดูเวลานะครับก็เลยปล่อยมัน run กันไปก็เดี๋ยวจะทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับ อ่านี่ค่อยๆเติมค่อยๆเติมเข้าไปนะครับเติมน้ำยานะครับ เดี๋ยวเติมไปสัก เจ็ดสิบ แปดสิบ กรัมนะก็ไปสตาร์ทเครื่อง แล้วก็ run ระบบ อ่านี่ก็ค่อยๆเติมนะครับค่อยๆเติมเติมไปเติมไปเรื่อยๆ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 นะครับ อ่า กำลังเข้านะน้ำยากำลังเข้า เต็มเต็มเต็มอีกนิดนึงนะครับอ่าอีกนิดนึงอ้าวเต็มแล้วนะครับอ้าวเต็มแล้ว ใส่คลิกนะครับอ่า มาดูอุณหภูมิเลยนะครับเติมเต็มปุ๊บดูอุณหภูมิเลยโอ้ลมส่ง สิบห้าจุดห้า นะครับ อ่ากำลังเติมน้ำยาอยู่นะครับเดี๋ยวปล่อยมันรันสักครู่หนึ่ง อ่ะรันมาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะรันมาสักแป๊บหนึ่งก็มาดูการทำงานรวมๆนะพัดลมก็ทำงาน speed หนึ่งนะครับ ตาแมวใส นะครับมาใสเขียวนะเพราะว่าใส่ ยู วี นะ ท่อเทอร์ไอน้ำมาแล้วเนี่ยอ่า มาดู low pressure สามสิบหก นะครับกำลังลงนะกำลังลงเรื่อยๆ สามสิบหก พี เอส ไอ High Pressure สองร้อยหก พี เอส ไอ รันมาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ สิบสองจุดห้า นะครับ อุณหภูมิภายนอก สามสิบเอ็ดจุดสี่ ฝ้ามาแล้วจ้า นี่เห็นไหมครับ ฝ้าขึ้นกระจกแล้วนะครับ กระจกหน้ามาแล้ว กระจกข้างมาแล้ว อ่ะ ดูอุณหภูมิตอนหลังนะ อุณหภูมิตอนหลังนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสี่ นะครับ อุณหภูมิน้ำ สามสิบเอ็ด นะครับ โอ้โห เป็นไง เย็นไวนะครับ อุณหภูมิน้ำ น้ำก็เย็นไวนะครับ อุ้ย อุณหภูมิลมส่งแค่ สิบสอง นะครับ อ่า อุ้ย งงกันไปนะครับ ทำไมอุณหภูมิส่ง เลขสองหลักฝ้าขึ้น อุณหภูมิน้ำลดลงไวจังนะครับ อ่า มันก็เป็นทริคเป็นเทคนิคเนาะ ในการทำงาน เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวปล่อยให้มันรัน รันให้สุดนะครับ จะมาดูกันอีกทีว่าจะได้อุณหภูมิเท่าไหร่ยังไงนะครับ อ่ะ เราก็รันมาสักพักแล้วนะครับ ไม่ไปไหนแล้ว อยู่ที่ สามสิบสี่จุดหก นะครับ low pressure ครับ ส่วน high pressure ก็ สองร้อยสี่ นะ อ่ะ ความเย็นก็ไม่ลงแล้วนะครับ ไม่ลงแล้ว สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ อ่า มันเป็นที่อะไรนะครับ ถ้าใครดูต้นคลิปก็จะเห็นว่าคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์มันติด อ่า ศักยภาพของคอมเพรสเซอร์นั้นมันค่อนข้างที่จะ drop ลงนะครับ drop ลง แต่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ คือตัวเนี้ยเรา run ทุกอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรา run ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจึงเห็นนะว่าค่าการทำงานเนี่ยมันหน่วงนะครับ การทำอุณหภูมิมันหน่วงมันช้า เพราะว่าทุกอย่างเราเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง แล้วช่างเจก็พอจะรู้ว่ามันน่าจะ ต้องเริ่มมีอาการทำอุณหภูมิได้ช้านะครับ ก็เลยต้องปรับแต่งแก้ไขนะครับ อ่า ก็ใช้งานได้นะ ถ้าลูกค้าไม่ไปเปิดเบอร์สี่ นะ <laughs> ครับ อ่า ถึงเปิดเบอร์สี่ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้กันที่ประมาณ สิบสอง องศาเนาะ อ่า นี่เปิดสุดนะครับ เราก็จะเห็นศักยภาพเต็มร้อยของความสามารถระบบมันนะครับ อ่า ทำเต็มที่ได้ประมาณ สิบได้เก้านะครับ ไม่น่าจะต่ำกว่านี้นะครับ อ่า แต่ถ้าเราเบาพัดลมนะครับ อ่า ลดการเร่งรีบในการ อ่า ดึงความร้อนนะครับ เพื่อคอมเพรสเซอร์มันจะได้ไม่ต้องรีบ เรียกว่าไงอะ อัด อัดแก๊สร้อนนะครับ อ่า ไม่ต้องรีบอัดแก๊สมากนะครับ มันจะได้ไม่เหนื่อย คอมเพรสเซอร์ได้ไม่เหนื่อย เมื่อเราเบาลมนะครับ เดี๋ยว pressure ต่างๆจะลงเลยนะครับ เพราะว่าศักยภาพของระบบคืออย่างพวกน้ำยาแอร์น้ำมันคอมพวกนี้มันดีอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ อ่า ไม่ให้คอมแอร์มันทำงานเหนื่อยเท่านั้นเอง มันสุดความสามารถของคอมนะครับ ก็จะเห็นเลยเนี่ย low pressure ก็ลงเลย ปึ๊ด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  high pressure ลงเลย ปึ๊ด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 นะครับ อ่าลงชัดเจนเห็นไหม คอมมันไม่เหนื่อย นะ <laughs> ครับถ้าเปิดเบอร์สี่ก็เรียบร้อยเลยนะครับมันก็น่าจะเต็มที่ประมาณสิบเอ็ดองศาเท่านั้นแหละนะ ศักยภาพของคอมเพรสเซอร์ที่ทำงาน อ่าใครที่ถามช่างเจว่าคอมเพรสเซอร์เริ่มไม่ดีมันจะเป็นยังไงก็แบบนี้แหละนะ run ร้อยเปอร์เซ็นต์จะรู้เลยว่าอุณหภูมิมันไม่ลงนะครับหรือว่าเวลาพี่ๆนะครับพี่ๆช่างเซ็ตรถตู้นะครับเอ๊ะทำไม เปิดแอร์รถตู้อ่ะมันไม่ตัดสักทีแล้วตัวตัวเลขมันค้าอยู่สิบสี่ค้าอยู่สิบห้าก็ให้รู้ว่านั่นแหละครับกำลังคอมและการ setup นะครับอ่า setup ถ้ามั่นใจแล้วว่า setup ดีก็นั่นแหละครับคอมเพรสเซอร์นะครับมันไม่มันไม่ไหวนะครับอ่ามันไม่ไหว แต่ตัวเนี้ย รถใช้งานส่วนบุคคลนะครับ ถ้าเปิดจริงๆก็น่าจะเปิดแค่เบอร์สองนั่นแหละนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าโอเคถ้าเบอร์สองเนี่ยทำงานได้ดีอยู่นะครับอ่าอุณหภูมิก็จะลงนะครับตอนนี้ก็ สิบจุดสอง แล้วนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับ ลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆนะครับ ปรับแต่งเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้คอมมันเหนื่อยมากนะครับเย็นถึงหลังแล้วนะครับผม อ่าโอเคนะครับ รถวิ่งมาแสนหกนะถ้าจำไม่ผิด หนึ่งแสนหกหมื่นนะครับ เจ็ดพันหกร้อยห้ากิโลนะครับ ก็ลูกสูบติดนะครับตู้แอร์รั่ว อ่าลูกสูบติดตู้แอร์รั่วก็จัดการล้างไล่ระบบ เรียบร้อยกันไปนะครับ ขอบคุณครับ